ที่เมย์มีวันนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เพราะโชคช่วยค่ะ แต่เมย์ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเททำมันมาทุกวัน ตลอดระยะเวลา สาม ปีด้วย สอง มือของเมย์เอง ต้องเล่าก่อนว่าตอนเด็กเนี่ยเมย์ก็เป็นคนที่แบบมี passion มากๆ อยากเป็นผู้หญิงเก่ง อยากจะประสบความสำเร็จเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราทำอะไรที่บนพื้นฐานของความชอบ มันก็น่าจะเป็นตัวที่แบบส่งให้ไปถึงฝันได้เร็วที่สุดอะค่ะ คือเมย์เคยทำแบรนด์เครื่องสำอางมาอยู่แล้ว ชื่อว่ามายาค่ะ ซึ่งมาจากชื่อเมย์เองก็คือเมมายาอะไรเงี้ย แล้วพอเราจะแตกลายเป็นอีกตัวหนึ่งอะค่ะ เราก็ไปหารากศัพท์มาว่าทำยังไงให้คำว่ามายาเนี่ยยังอยู่ในชื่อใหม่ของเรา ก็เลยไปเจอคำว่า primaya ที่แปลว่าแบบตัวชูโรง แปลว่าอันดับหนึ่ง ก็เลยกลายเป็น primaya ที่ยังมีคำเดิมอยู่ในนั้น ก็เลยกลายเป็น primaya ที่ทุกคนรู้จักในวันนี้ค่ะ น่าจะมาจากแรงกดดันในตัวเอง ที่เวลาเมย์ทำอะไรเนี่ยเมย์เป็นคนที่แบบตั้งใจมากสู้มาก แล้วก็อดทนมากๆ มันเกิดจากการที่แบบทำซ้ำทำอยู่อย่างนั้นศึกษาอยู่อย่างนั้น จนวันหนึ่งพอเราแบบตั้งใจทำมันมากๆเนี่ยมันก็กลายเป็นแบบแบรนด์ที่ทุกคนรู้จัก หลังจากที่เมย์ประสบความสำเร็จมาจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเมย์ก็ตัดสินใจที่แบบอยากที่จะใช้ชีวิตให้มากขึ้น เช่น เวลาเมย์ไปเที่ยวเนี่ยนะเมย์ต้องเครื่องบินส่วนตัวทริปนั้นจะต้องแบบ private จะต้อง exclusive จริงๆ ไลฟ์สไตล์ก็เปลี่ยนไปเยอะ หลังๆเนี่ยถ้าไม่มีเวลาว่างเมย์ก็จะแบบเสพแฟชั่นเนาะ แล้วก็ดูว่าอะไรที่เราจะเสียเงินแล้วยังเป็นของที่แบบลงทุน คือเมย์จะไม่ยอมจ่ายให้อะไรที่มันแบบยิบย่อย เมย์จะจ่ายให้อะไรกับตัวที่มันสุดจริงๆ เพราะว่าในการที่เราเสียเงินไปครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็ยังเป็นของที่แบบใช้ได้ทุกวัยเลย เรารู้สึกว่ามันลงทุนทีเดียวเนี่ยมันก็ใช้ได้แบบทุกปีเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือความภาคภูมิใจที่แบบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นมากๆ ที่เราสามารถแบบเปลี่ยนชีวิตตัวเองแล้วก็คนรอบข้างให้มันแบบดีขึ้นได้ขนาดนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นรางวัลชีวิตที่ใหญ่ที่สุดแล้ว แล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ ตัวเมย์นะคะก็อยากยกระดับ primaya เนี่ยให้เป็นมาตรฐานของแบรนด์ออนไลน์ค่ะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าเมย์ก็คือซื้อโรงงานแล้วก็สร้างโรงงานไปเมื่อปีที่แล้ว คือเมย์อยากที่จะควบคุมมาตรฐานควบคุมสินค้า ให้แบบมันดีที่สุดก่อนที่จะไปถึงมือผู้บริโภคค่ะ เมย์ก็ขอฝากกำลังใจไปถึงคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจนะคะ คือเมย์เชื่อว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่จะแบบลิขิตชีวิตเราเนี่ยให้ดีขึ้นได้อย่างที่เราตั้งใจไว้แน่นอน ขยัน อดทน แล้วก็ทำมันอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณก็จะไปถึงฝันที่คุณตั้งใจไว้แน่นอนค่ะ